สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะดื้อดืนจิ้นให้รู้ดูให้ฟินเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะกลับมากับการ reaction ค่ะ นั่นก็คือการ reaction OPV นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางช่องช่องนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะคะ ก็คือเขาเอ่ออนุญาตให้เราเนี่ยสามารถทำ react คลิปอื่นๆของเขาได้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รอช้าเลยที่จะตอบสนองในคำที่เขาบอกก็คือเรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่เขาให้การตอบรับในการทำ react ของเราที่ดีมากนะคะ ก็เราก็เลยอยากจะทำคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งแต่เราเห็นชื่อคลิปก็คือเราก็อยากทำเลย เพราะว่าคือเราจะเราจะบอกทุกคนว่าเราเนี่ยเอ่อจิ้นหยิ่นวอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็คนที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบเป็นคนที่แบบเป็นเรือผีสำหรับเราได้ number one ของเราเลยนะ ก็คือบีเวอร์ คือเราต้องเท้าความไปก่อนว่า ความที่เราแบบว่า เอ่อ ตอนนั้นก็คือแบบ keep พี่วอคนคนหนึ่งอะเนาะ แล้วตอนนั้นก็ยังแบบว่ายังไม่ได้ keep คู่นะทุกคน และทีเนี้ยเหมือนกับเรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าคือเราอินกับบทพี่วีทุกคน get ไหม แล้วคือเรารู้สึกว่า เฮ้ย คนดีอย่างมาคือแบบต้องเจอคนอื่นสิอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็รู้สึกว่าตัวเลือกแรกที่เราแบบคิดว่ามาควรคู่ก็คือบีเวอร์อะ เออ แล้วก็คือแบบบวกกับที่เราเห็นมีรายการหนึ่งที่แบบว่าอ่าเขาสัมภาษณ์แล้วแบบนักแสดงก็บอกว่าถ้าเลือกคู่ใครได้จะคู่ใครอะไรอย่างเงี้ย เออบีเวอร์ก็ตอบพี่วออะไรเงี้ย มันเลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรือนี้แบบเรือนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็คือแบบ คือบีเวอร์เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น fanboy พี่วอ คือแบบเวลาที่พูดถึงพี่วอตาเขาจะเป็นประกายแล้วเขาจะแบบเขาภูมิใจในตัวพี่วอมากอะแล้วแล้วแล้วเหมือนเขาไม่รู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่เขาเป็นอะมันคือ fanboy อะทุกคน คือไม่ว่าจะเป็นแบบการฟังเพลงของพี่เขา การแบบพูดถึงพี่เขา การเคารพพี่เขาคือแบบตาบีเวอร์คือแบบ คือนี่คือ my idol ของเขาอะเออมันมันคือแบบมันเขาปลื้มเขาปลื้มพี่วอจริงๆอะไรเงี้ยเออทั้งที่เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเขาเองอะปลื้มพี่วอมากขนาดนั้น แต่เราอะเราในฐานะคนที่แบบนั่งดูบีเวอร์ไลฟ์แล้วคือแบบเวลาที่บีเวอร์พูดถึงพี่วอมันเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบความภูมิใจแล้วก็แบบความรู้สึกที่แบบว่านับถือพี่คนนี้มากๆอะไรเงี้ยอืมเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆนะคะ ก็เราก็เลยเออแต่งตั้งให้บีเวอร์เป็นเลือดผีอันดับหนึ่งของเรา <laughs> ที่แบบที่จะมาปะทะกับหยินได้ แล้วด้วยความที่แบบคือแต่ตอนนี้เราก็เราก็รู้แหละว่าเออหยิ่นวอร์คือแบบรักกันมากอะไรเงี้ยหาอะไรมากั้นยากอะไรเงี้ยแต่ยังไงเราก็มีความรู้สึกแอบเล็กๆว่าเออถ้าจังหวะที่หยินไม่อยู่แล้วแบบพี่วอมีบีเวอร์อยู่ก็รู้สึกว่าพี่วอก็ต้องปลอดภัยอะเพราะว่า fanboy เขาก็ต้องปกป้องพี่วอแบบที่สุดอะทุกคนเออจริงๆคือแบบเรารู้สึกอย่างนั้นอะยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเออรู้สึกแบบไม่ตรงกับเราหรือว่าอะไรยังไงก็อยากให้เคารพในการการเอ่อการ การที่เราเป็นแบบเนี้ยเออการที่เรารู้สึกแบบเนี้ยคือทุกคนมีความรู้สึกอะไรก็ได้ที่แบบว่าตัวเองเป็นอิสระเออมันไม่มันไม่ผิดที่ทุกคนจะรู้สึกหรือว่าแบบจะจิ้นคู่ไหนอะไรเงี้ยมันเป็นสิทธิของทุกคนยังไงเราก็เราก็คีปคู่หลักอยู่แล้วอืมจริงๆเราคีปคู่หลักเพราะเรารู้ว่าเออเขารักกันมากๆแต่ว่าการมีแบบเรือผีอะไรเงี้ยมันก็เป็นรสชาติอย่างหนึ่งของชีวิตอะมันเหมือนกับการที่คนเราแบบว่าชอบกินหวานมากๆแต่วันหนึ่งแบบอยากเปลี่ยนรสชาติว่าแบบเออหวานมากไปก็แบบว่าก็อาจจะมีรสอื่นมาตัดได้อะไรเงี้ยเออมันเป็นรสชาติอย่างหนึ่งของชีวิตเราอะไรเงี้ยอืมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดนะคะก็รู้สึกว่ามันไม่มีการปิดกั้นในความรู้สึกชอบของแต่ละคนเนาะอ่ะยังไงก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันเลยนะคะก็คือตื่นเต้นมากทุกคนก็คือแบบเรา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  เราจิ้น <laughs> ก็คือเราเราชอบเราชอบมากทุกคนโอเคก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ อืม เป็นเหมือน Facebook เนาะ สายตาสั้นแต่ไม่ยอมใส่แว่น เฮ้ยบีเวอร์ อืมเราชอบอ่ะ คิดถึงคิดถึงจอยลดา เราคือหนึ่งคนที่เคยแต่งจอยลดาเกี่ยวกับหยิ่นวอร์นะทุกคน แต่ว่าพอแต่งไปแล้วรู้สึกว่าการอ่านของคนอื่นมันมีความสุขมากกว่าเราแต่งเองอ่ะ อืมเราอ่านเราอาจจะยังไม่ถึงจุดที่แบบสามารถแต่งได้อ่ะ อืม ก็เข้าใจความรู้สึกนี้อะแบบเห็นเขามีความสุขแล้วแบบว่า ทำได้แค่นั่งกดไลค์อ่ะเออ แต่เขาแต่เขาคือคนรัก คนที่เรารักมากถึงขนาดที่แบบว่าเออยินดีกับ กับสิ่งที่เขาเป็นอ่ะเออประมาณนั้นแหละ อินอินเกินละ แล้วแล้วเข้าใจความรู้สึกที่แบบว่าเออเขาปรึกษาเราทุกเรื่องอ่ะเออ แต่พอเจอเขาก็แบบทำได้แค่แบบยินดีอะไรอย่างเงี้ยวะ ทุกคนถ้าเราอินมากไปก็แบบ ก็อย่าว่ากันนะ แล้วเพลงแบบบีบหัวใจมาก แล้วเหมือนใน เอ็ม วี ก็จะคีปเป็นแบบว่าเป็นบีเวอร์เป็นเพื่อนสนิทของพี่วอลถูกไหม แล้วแบบว่าพี่วอลก็ชอบหยินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตามคนที่เขา ไม่เคยรัก เรา บอกตัวเองเตือนได้แล ว จะฝันถึงวันที่เมื่อไหร ไม่รักก็
เอาจริงฉากนี้คือแบบแค่เห็นพี่วอน้ำตาคลอมันก็แบบ
คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ
มันก็เจ็บแล้วอะมันมันบีบมันมันมันรู้สึกแบบเออ
อะไร ตรงไหน ถ้าเขาจะ รักยืนเฉยๆเขาก็
ชอบชอบซีนนี้มากทุกคน
รัก ถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาและทัก จะพอแล้วก็
ดูดีดูสายตาที่บีเวอร์มองดี
พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลย ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาและทัก
สวยมากจ้า
เหนื่อยพอ แล้วก็พักดีกว่า อย่าไป วิ่งตามคนที่เขา
ตัวเล็กแบบ
ไม่เคยรั
ตัวเล็กตัวน้อยพี่วอ
ก
เออน่ารัก
เรา
ดูดี
อืม
มันมันแบบมันรู้สึกแบบ
เหนื่อยพอ
อืม
แล้วก็พัก
มันต้องฝืนตอบทั้งๆที่ตัวเองรู้สึกอะ
ดีกว่า อย่าไป
เออมันเป็นความรู้สึกที่แบบ
วิ่งตามคนที่เขา
เออ พูดไม่ได้อะแล้วก็แบบได้แต่ยินดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมันอึดอัดเนาะ
ไม่เคย รัก เรา
มันแบบ มันทำได้แค่นั้นน่ะทุกคนเออมันจริงๆตบมือให้กับ เอ็ม วี คือแบบ มันมีช็อตจังหวะที่เรารู้สึกว่าเออมันตรงกับอะไรบางอย่างในในความเป็นเราอะนะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอินมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาตัดต่อได้ดีมากแล้วก็ประทับใจมาก คือด้วยความที่เราก็รู้สึกว่า เออเราเราจะ sensitive กับการที่แบบว่า ความสัมพันธ์เป็นความเป็นเพื่อนแล้วแบบว่าชอบแล้วแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้ทุกคนหมายถึงว่า มันอาจจะมีจุดที่ถ้ามันมีความหวังมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางเลยจุดนั้นไปได้อะแต่เราก็ทำได้แค่แบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้เขาเป็นคนที่แบบว่ายินดีกับสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นความสุขที่ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งได้อะทุกคนเออยังไงก็รู้สึกว่ามันมันก็ดีอ่ะอืม แล้วใน OPV เมื่อกี้นะคะซีนที่เราชอบที่สุดนะทุกคน ก็คือซีนในฉากเอ่อในฉากคนรักรุ่นพี่นี่แหละเป็นซีนที่แบบว่าเหมือนมาร์กอะไปเห็นพี่วีแบบว่าจูบกับพลอยใช่ไหมแล้วแบบวีเวอร์ก็เข้าไปเจอ แล้ว ก็ไปต่อยพี่วีแล้วก็แบบว่าว่าพี่วีแบบ เออแบบที่ไม่เคยว่ามาก่อนคือในความรู้สึกเราอะเราเราดึงจากเอากลเราออกแล้วนะแต่ว่าเป็น OPV เพลงนี้คือยืนเฉยๆเขาก็รักอะไรใช่ไหมแล้วแบบมันเหมือนมันเหมือนตามที่เราคิดนะความรู้สึกเราคือเหมือน เราเป็นเพื่อนกับคนคนนี้มากๆ แล้วเราอะรู้สึกว่าเรารักเพื่อนคนนี้มาก รักเกินกว่าเพื่อนแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งที่เขาอะมารักเพื่อนเราแล้วเราก็รักคนคนนั้นมากๆแล้ว เราก็ไม่ได้ไม่ได้กีดกันเขาอะเออก็คือแบบปล่อยให้เขาไปในไปในทิศทางที่เขาเลือกอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งไอ้คนที่แบบเราคิดว่าเขาจะดูแลเพื่อนเราอะที่เรารักมากๆอะเออรักเกินเพื่อนไปแล้วด้วยอะดีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบเขาทำให้เพื่อนเราเสียใจอะไรเงี้ยมันถึงจุดที่เราไม่เคารพคนคนนั้นแล้วแล้วเราก็แบบสามารถแบบทำร้ายคนคนนั้นได้เพื่อแบบเพื่อปกป้องคนที่เรารักจริงๆอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าฉันมอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตฉันและแบบเป็นสิ่งที่ฉันรักที่สุดให้กับคุณแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณมาทำลายเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบทำให้เขาเสียใจได้หรออะไรเงี้ยเพราะว่าในในในตอนฉากนั้นอะเหมือนกับว่าเจมอะเปลี่ยนสรรพนามของพี่วีคือแบบไอพี่วีอะคือแบบการที่รุ่นน้องแบบโมโหแบบขนาดนั้นอะแล้วเรียกรุ่นพี่ว่าแบบไอพี่วีได้อะคือแบบเขาต้องแค้นมากอะคือแบบเออมันมันคือดีมากทุกคนอืมเราชอบซีนนั้นมากใน OPV เมื่อกี้นะคะก็คือมีช็อตที่เรารู้สึกว่าเออมันฮึบอะแล้วก็อีกซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันมันประทับใจมากก็คือซีนที่เหมือนกับว่าพี่วอถามบีเวอร์ว่าเออไม่ได้ชอบพี่วอใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบคือบีเวอร์ก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าชอบแต่ว่าบอกไม่ได้อะก็บอกว่าไม่ก็แบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบการที่เขาถามเปิดขนาดนั้นอะแสดงว่าเขาก็รับรู้ได้เว้ยว่าเราอะรู้สึกกับเขามากกว่าเพื่อนแต่ว่าเขาถามเพื่อความชัดเจนว่ายูไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องฝืนคนที่จะแบบไม่พูดความจริงออกไปอะด้วยคำว่าเพื่อนคือมันต้องรักษาคำนี้เอาไว้อะเออมันเป็นอะไรที่แบบมันอึดอัดข้างในอะมันแบบมัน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 อิมแพคเออมันแบบมันรู้สึกเออก็ถ้าเกิดว่าใครไม่แบบไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ก็จะแบบก็จะไม่เข้าใจทุกคนก็จะแบบอ๋อก็จะพูดไปเลยสิอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นเยอะทุกคนจริงๆถ้าใครที่แบบได้ลองแบบเออรู้สึกกับคนที่เป็นเพื่อนสนิทตัวเองมากๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นจุดที่แบบเราก้าวไปไม่ได้ทุกคนพอก้าวไปปุ๊บแล้วเราก็จะมาฉุกคิดว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปต่อล่ะและแบบความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนล่ะมันจะหายไปไหมอะไรเงี้ยคือคำว่าเพื่อนมันอาจจะมีความหมายสำหรับใครคนหนึ่งมากๆจนแบบไม่อยากจะเสียมันไปอ่ะคือถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะแบบว่าเป็นคนรักหรืออะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันแบบความสัมพันธ์นั้นมันถูกตัดออกไปอ่ะแล้วมันจะไม่เหลือแม้แต่คำว่าเพื่อนเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเรา safe zone ตัวเองว่าแบบเอออย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยเขาก็จะยังอยู่ในชีวิตเราต่อไปอ่ะเขาจะจะวนอยู่ในชีวิตเราไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันหายไปอะไรเงี้ยเออความคิดเรานะแต่ว่า สำหรับบางคนก็อาจจะแบบว่าลองสักตั้งไปเลยอะไรเงี้ยเออมันก็แล้วแต่คนอะเนาะอันนี้มันก็เป็นจุดที่เราคิดก็อยากให้เคารพในสิ่งที่เราแบบเออคิดนะเนาะ <laughs> ก็แบบแล้วแต่ว่าทุกคนจะรู้สึกยังไงมันก็แบบฟรีสไตล์แล้วแต่ทุกคนเลยอืม ก็เราชอบคลิปนี้มากนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถไปดูเต็มๆที่ช่องของเขาได้เลยนะคะช่องของเออเราไม่แน่ใจว่าแบบว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องหรือว่า เอองั้นเราเรียกว่าเป็นคุณแล้วกันอ่ะ อ่าฝากช่องของคุณ คนที่ทำช่องนี้ด้วยนะคะก็รู้สึกว่าเขาตัดต่อดีมากแล้วก็มันมันมันให้ความรู้สึกที่ดีกับเราเออเรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าที่แบบว่า เออเสพสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเออประทับใจมากๆนะคะแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะช่องของเราแล้วก็เข้าไปดูเอ่อ โอ พี วี โอ พี วี นี้นะคะก็อยากให้เข้าไปดูกันเยอะๆค่ะก็รับรองว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเอ่อคลิปที่เราแบบเอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปใส่ด้วยนะคะก็ยังไงก็อยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะคะก็ยินดีรับฟังแล้วก็รับฟังทุกความคิดเห็นอยู่แล้วแหละโอเคยังไงก็ขอบคุณนะคะแล้วก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคลิปอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย